ซันโตโซมาเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในตระกูลบอนหรือว่าตระกูลคาลาเดียมนะคะ ลักษณะของซันโตโซมานะคะ เขาเป็นไม้ใบที่มีใบสีเขียว ความเขียวของใบนะคะ เขาจะมีความที่เขียวที่หน้าใบค่อนข้างที่จะเขียวเข้มนะคะ ตัวกระดูกของใบเขาก็จะมีความเป็นสีขาว ลักษณะสีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลย ใบของเขาก็จะคล้ายกับหน้าของม้าลายนะ ก็เลยมีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เรียกกันก็คือบอนม้าลายนะคะ ลักษณะของเจ้าซันโตโซมาเนี่ยจะแตกต่างกับบอนสีทั่วไปตรงที่ว่าลักษณะของใบเนี่ยเขาก็จะไม่ยุบไม่หุบง่ายเหมือนเจ้าบอนสีทั่วๆไปนะ ความที่เขาเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ในตระกูลบอนนะคะ เขาจะมีหัวมีเง่าอยู่ที่ใต้ดิน ลักษณะหัวเง่าก็คล้ายๆบอนทั่วไปนะคะ เวลาจะขยายพันธุ์นะคะ ก็จะแยกหน่อออกมาได้ แยกกอออกมาได้นะ เห็นว่าต้นนี้เขาแตกกอออกมาแล้วนะคะ ซึ่งมะนาวก็สามารถที่จะแยกกอเขาออกมาได้แล้วล่ะอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับซันโตโซมาจริงๆแล้วต้นนี้ถ้าย้ายจริงๆเนี่ยก็น่าจะได้หลายกระถางอยู่เลยนะคะ ซันโตโซมาเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่เลี้ยงง่ายสำหรับมะนาวแล้วมะนาวว่าง่ายกว่าการเลี้ยงบอนทั่วๆไปอีกนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยยุบไม่ค่อยหุบเหมือนบอนทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าปัญหาของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะชอบมีความเป็นใบไหม้แบบนี้ ลักษณะของใบไหม้ที่เกิดขึ้นของที่มะนาวพบนะคะ ก็คือเกิดจากการที่เรารดน้ำเขามากเกินไปพอรดน้ำมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ตัววัสดุปลูกเขาว่าชื้นแฉะมากเกินไป เขาก็จะทำให้ใบไหม้ได้ซันโตโซมาก็คือเจ้าบอนที่ไม่ค่อยชอบวัสดุที่เป็นน้ำขังนะคะ เขาจะชอบวัสดุคล้ายๆกับพวกของอะโลคาเซีย ก็คือว่าไม่ชอบน้ำขังแฉะ แล้วก็จะคือถ้าน้ำขังแฉะก็จะทำให้ใบเขาเหลืองแล้วก็ไหม้แบบนี้ได้นะคะ สำหรับซันโตโซมานะคะ เขาเป็นบอนใบเขียวที่ บอกเลยว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลย อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่มะนาวแยกกอออกมาแล้วก็กำลังเติบโตดีเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะสายบอนนะถ้ามีโอกาสนะคะ หาเจ้าซันโตโซมามาเลี้ยงอีกต้นหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าเป็นต้นไม้ที่ เลี้ยงง่ายดูแลง่าย แล้วก็อยู่ประดับสวนได้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะ เวลาที่เราพบปัญหาใบไหม้อย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการตัดเล็มออกไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาลุกลามนะ เพื่อนๆสังเกตดูใบนี้ของมะนาวติดด่างมาด้วยแหละ ก็เท่าที่รู้นะ เท่าที่เคยเห็นนะคะ ต้นนี้ติดด่างมาค่อนข้างจะหลายใบ แต่ว่าก็ไม่ใช่ด่างที่แบบชัดเจนมาก ก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นไม้ด่างนะ แต่ก็มีความแอบด่างมาหลายๆใบอยู่เหมือนกัน สำหรับต้นนี้กระถางนี้ค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆสายเขียวนะคะ ลองหาเจ้าซันโตโซมามาลองเลี้ยงดูนะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแล้วนะคะ อาจจะหลงรักเจ้าซันโตโซมาหรือบอนม้าลายเหมือนที่มะนาวชอบเขาแล้วก็หลงรักเขาเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า